สวัสดีครับ พบกับผมอาจารย์เดี่ยวอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ เราจะ มาคำนวณ ค่าพิกัดนะครับ ที่เกิดจากการ ตั้งกล้อง จุดเดียวนะครับ แล้วก็ศาสตร์เก็บข้อมูลมานะครับ ที่พวก ช่างหลายๆท่านชอบทำกัน นะครับ ตั้งเดียวศาสตร์เลย นะครับ แต่จะทำยังไงนะครับ จะมาคำนวณพิกัดยังไง นะครับ ก็วิธีการไม่มีอะไรครับ เราต้องตั้งกล้องในจุดที่เรารู้ค่าและจุด back นะครับ backsight ที่เราทราบค่าอยู่แล้ว เราก็สามารถเก็บได้ในลักษณะภูมิประเทศที่โล่งนะครับ อันนี้ผมมีข้อมูลตัวอย่าง มาให้ดู นะครับ กรณีนี้นะครับจะเห็นว่ามีธงหลังเป็นสมสมมุติเป็นหนึ่งศูนย์หนึ่งแล้วก็ ตั้งกล้องคือหนึ่งศูนย์สองนะครับ แล้วก็เก็บข้อมูลมาทั้งหมดประมาณสักสิบกว่าจุดนะครับ ทีนี้เราจะคำนวณค่าพิกัดพวกนี้ยังไงนะครับ มาดูกัน ก่อนอื่นนะครับ เราก็ต้องสร้างรายการคำนวณ เพิ่มรายการคำนวณก่อนเหมือนเดิมครับ ก็ตั้งเป็นศูนย์ศูนย์สองก่อน นะครับ จากนั้นก็นำค่าศูนย์สองเข้ามานะครับ อ่าจากนั้นเราก็ใส่ค่าพิกัดเข้าไป หนึ่งศูนย์หนึ่งนะครับ ค่า n ผมได้ทำไว้แล้ว นะครับ ค่า n คือเท่านี้ copy เลยนะครับ ง่ายดี ก็ค่า e นะครับ ค่า e ตอนนี้ ตรงนี้ครับ จุดสำคัญคือตรงนี้เราต้องเลือกให้เป็นประเภทวงรอบนะครับ หนึ่งแถวหนึ่ง เริ่มรายการ แล้วก็หนึ่งศูนย์สองนะครับ เหมือนเดิมครับ ค่า n นะครับ แล้วก็ค่า e นะครับ อย่าลืมครับตรงนี้นะครับ เป็นวงรอบนะครับหนึ่ง เพิ่มเข้าไป เสร็จแล้วก็กดเสร็จสิ้นได้เลยครับ นะครับ เราจะเห็นว่าการคำนวณของเราคือศูนย์สองได้มีรายการเพิ่มขึ้นมาแล้ว วงรอบไม่ต้องคำนวณนะครับ เพราะไม่มีให้อะไรให้คำนวณนะครับ กดดูก็ได้ครับ ไม่มีอะไร มาที่โยงยึดได้เลยครับ โยงยึดเราคำนวณเลยครับ กดที่คำนวณโยงยึด เห็นไหมครับ เริ่มแผนที่สองเลย แล้วกดบันทึก ไม่มีอะไรแล้วครับมาดูครับ โหลดหน้าครับ เรียบร้อยครับ สามารถคำนวณ โยงยึด ครบทุกหลักเห็นไหมครับจะเห็นว่ามีหนึ่งศูนย์หนึ่ง หนึ่งศูนย์สองนะครับ เห็นไหมครับตรงนี้นะฮะศูนย์หนึ่ง หนึ่งศูนย์สอง ครับ เราก็สามารถไปที่การคำนวณเนื้อที่ได้เลยนะครับ นะครับแล้วเราก็มาทำการคำนวณเนื้อที่ นะครับอันนี้เป็นวิธีการคำนวณ การตั้งกล้องจุดเดียวนะครับ แล้วเก็บรายละเอียด ข้อมูลมาเลยนะครับจากภาคสนามแล้วก็มาคำนวณเพื่อหาค่าพิกัด ของหมุดมุมแปลงนะครับ ไม่ยากใช่ไหมครับลองไปทำกันดูนะครับเพราะว่าเดี๋ยวอนาคตต่อไปนะครับถ้าเราได้ใช้ เครื่องรับสัญญาณดาวเทียมนะครับทำ อาร์ ที เค เราก็อาจจะใช้วิธีนี้มาช่วยในการรังวัดของเราได้ นะครับ ก็ขอ ให้ หลายๆท่านนะครับลองฝึกฝนแบบวิธีการอย่างนี้ดูเพราะว่าคิดว่าน่าจะได้ใช้บ่อยนะครับไม่ยากไม่เย็นอะไร เอาละครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับสำหรับท่านได้ติดตามรับชมรับฟังมาณโอกาสนี้ด้วย ขอบคุณครับ